อ้าวฟังสั้นๆจักหน่อยเนาะ
ขาน้อยนิมนต์ <laughs> บ่ได้ฟัง
ออกมาเลยเห็นบรรยากาศโอ้จะมันเป็นตาอยู่ เปิดว่าบรรยากาศเป็นตาอยู่ เนาะอยู่แบบโล่งๆจังซี่โอ้จะมันบ่แออัดเนาะ
มันบ่ม่วนดอกผู้กามันไกลหมู่
อยู่แบบสะเวินสะเวินเด้อ
ให้ลูกลูกหลานมาเบิ่งอยู่ใกล้กับ
รู้จักสะเวินบ่
ฝากเบิ่งแหน่เด้อค่ะหน่อย พระร่ำพระรวยต่อไป
เออ
อยู่ตั้งเริ่มนานยังอยากมาอยู่ใกล้หลวงพ่อ
บ่อยู่เรื่องอำนาจเพิ่นซั่นบ่
แม่นค่ะหน่อย
อืม <laughs> แต่ว่ามหาพงพันธ์ว่าเพิ่นรู้จักหลวงตาอยู่ดอกว่าซั่น <laughs> เออว่าซั่นว่า
โอ้ยดังปานบ่ฮู้จั่งใดเนาะ
<coughs> อ้าวฟังสั้นๆเนาะ มื้อนี้ทำบุญพิเศษเอามือลงซะ จักหน่อย ญาติโยมทั้งหลาย ชีวิตเฮาเกิดมา สู่โลกมนุษย์นี่เป็นตะเบิงตะเบิง จักเกิดมาหยังบุล่ะ
แม่นอยู่ แม่นมันยาก
เนาะ เกิดมาแล้วมีแต่ผู้เฒ่า เงินบ่ เฒ่าแล้วยังบ่พอยังเจ็บยังป่วยยังตายอีก มนุษย์เฮาแหม แล้วก็พลัดพรากจากกันไปอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าที่สำคัญอีหลีอีหลีคือบุญเด้อโลกมนุษย์นะ มาทำไมโลกมนุษย์ คันสรุปให้ฟังสั้นๆว่า มาเพื่อสร้างบุญกุศลบารมีธรรม เพิ่มเติมเสริมบารมีธรรมของเราให้พิญโยสูงยิ่งขึ้นไปอีก ให้หลายขึ้นไปอีกเพิ่มขึ้นไปอีก จังว่าพ่อใหญ่เพิ่นพาวาบางอย่างนิพพานะปัจจโยโหตุ อันนี้สมบูรณ์เบิดสุอย่างเด้อ เฮาสิใส่บาตรแต่ละมื้อละมื้อคือกันสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุหล่น สร้างความดีนะได้ก็สร้างจังซี่นะ เพราะฉะนั้นถึงว่ามันสิแก่เจ็บป่วยตายไปปากก็สร้างหัวมัน เฮาทุกคนมาท่องเที่ยวโลกมนุษย์ รู้จักตัวนักท่องเที่ยว รู้จักอยู่บ่ล่ะ นักท่องเที่ยวบ่ได้อยู่อีหลี คือเฮาไปเที่ยวต่างประเทศจะน้อยก็กลับ คันวีซ่าเบิดอายุนั่น เฮามาสู่โลกมนุษย์ก็คือกัน เมื่อเฮามาแล้วก็ มาท่องเที่ยวเพื่อสอดแสวงหาค้ากำไรชีวิต วีซ่าหมดอายุเราก็กลับ ยายานตายว่าจังสีซะ เด้อ ตายเมื่อใดแล้วแต่มึงว่าสัน คันวีซ่าเบิดอายุแล้วก็ต้องกลับ ไผก็กลับ พระราชาก็กลับราชินีก็กลับ เห็นบ่ เพราะฉะนั้นโลกมนุษย์เฮาคันเฮาสอดแสวงหาบุญกุศลคือมื้อนี้กับพระกันเฮ็ดบุญ หนึ่งเฮาได้ก่อนหมู่ พี่น้องมาก็ได้นำกันเบิด แล้วฟังพ่อใหญ่บอกยังอุทิศส่วนกุศลให้พ่อแม่ปู่ย่าตายาย พระภูมิเจ้าที่พร้อม เฮามาอยู่น้ำเพิ่น เฮาเฮ็ดบุญหยังเฮาก็นึกถึงเพิ่น ให้เพิ่นดูแลรักษา พระภูมิเจ้าที่และนอกจากนั้น พ่อใหญ่เพิ่นยังพาว่าเบิดโลกเลย สรรพสัตว์ทั้งหลายว่าซั่นว่าเบิดสู่ไฟ เห็นบ่ อันนี้เพิ่นว่านักปราชญ์พาทำบุญ เฮานั้นได้ก่อนเพิ่น และเฮาเมื่อเฮามีบุญแล้วเฮาอุทิศส่วนกุศลให้เพิ่นอันนี้เป็น เรื่องที่สำคัญ สำคัญอีหลีเด้ เพราะว่าชีวิตของเฮาได้มาจากพ่อจากแม่ปู่ย่าตายายแม่นเบิด เพราะฉะนั้นเฮานึกถึงคุณของ ผู้มีอุปการะคุณแล้วเฮาทำบุญอย่างต่างๆก็นึกแผ่เมตตาให้ อันนี้พระเจ้าเอิ้นว่า เฮาเข้าใจในเรื่องชีวิต ชีวิตของเฮาเกิดมาแล้วทำประโยชน์สมบูรณ์สมบูรณ์แล้วก็โอ้ยอิ่มใจหลวงตาว่าเนาะ แม่นตัวพ่อใหญ่ <laughs> เก่งเว้ยพ่อใหญ่นี่เนาะสุที่นั่งวัตเมธานั่ง ทานังเมปริสุทธังนิพพานังปรมังสุขังนิพพานะปัจจโยโหตุ จังสินะก่อนสิให้ทานนี่หยังก็ดี จะว่าหลวงตาหลวงฟังอยู่โอ้ว่าซั่นว่า ซ้ำนี่ก็อิ่มใจเลยหลวงตานั่น <laughs> เนาะเพราะฉะนั้นมื้อนี้เด้อ ฝากสุดท้ายอิริยานาบูต เข้าใจตัว อย่าหน้าบูด อย่าหน้าบึ้ง อย่าหน้าแข็ง อย่าหน้างอ อย่าเครียดให้คน อย่าสร้างคน อย่าสูนให้คน ฝากให้เด้อทุกคนได้ อย่าสูนให้คน แล้วก็อย่าตัวคน อย่าปล่อยคน อย่าด่าคน อย่าส่อเสียดคน อันนี้ฝากอีหลีได้ และ อย่าดูถูกเหยียดหยามประนามคน โบราณเพิ่นสอนว่า พักหอมเหี่ยนกลางทางอย่าเฝ้าเหยียบยำบัดบัญญัติสัตว์ยอดขาวเย้ายอดดัวยังสิได้กายเกิน คนเฮาบางคำบางคำมันอาจจะบ่ดีบ้าง แต่สักวันหนึ่งมันจะดีได้จังสินะ สักวันหนึ่งมันจะดีได้เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกกันเด้อ ฝากไว้สุคนสุคนอย่าดูถูกเหยียดหยามประนามคน และสุดท้าย อย่าเป็นทุกข์กับคนทั้งโลก เคยเป็นทุกข์นำคนบ่ คันเว้าแล้วบ่ค่อยผิดปานใด จะแม่นกูเปิดจะแม่นกูอิ่ม จะแม่นกูเบื่อจะแม่นกูนาย จะแม่นมาน่านตายยังว่าอีกอยู่ บางคน เว้าก็เว้าโพดดีๆเลย เพราะฉะนั้นหลวงตาฝากเด้อ อย่าเป็นทุกข์นำคนผู้ใดเฮ็ดดีเว้าดีเฮาสาธุ ผู้ใดเฮ็ดบ่ทันได้ดีเว้าบ่ทันได้ดีก็เมตตาสงสาร คอยบอกคอยเว้าคอยจ๋าอยู่นำกันเย็นๆนี่นะ อยู่จังซี่มันจะขึ้นฮอดกัน ขนาดบูดแต่ละเทื่อแล้ว มันบ่เป็นตะเบิง <laughs> เนาะ แม่นตัวโยมพ่อ เคยบูดอยู่บ่ บัดนี้เราเศร้าซะเด้อ อย่าพากันหน้าบูดหน้าเบิ่งไปเฮ็ดอีหยังก็อื้ออื้ออื้อโลด คันเฮ็ดดีเว้าดีก็สาธุสาธุ คันเฮ็ดบ่ดีเว้าบ่ดีก็อื้อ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 โลด <laughs> อย่าเครียดเนี่ยคนเพราะฉะนั้นมื้อนี้ฝากไว้ซ้ำนี้เลยเด้อคันผู้ใดเฮ็ดได้คือหลวงตาเว้าน้อยๆนี่ อยู่ในโลกด้วยปัญญา คันผู้ใดเป็นทุกข์นำคนอยู่หันแสดงว่าอยู่ด้วยความโง่ อยู่แบบโง่ๆอยู่ในโลกมนุษย์ เพราะอย่างพอเฮามาท่องเที่ยวโลกมนุษย์ซื่อๆบ่เกินร้อยปีก็วีซ่าเบิดอายุก็กลับเท่านั้นหนึ่ง แม่นตัว เตรียมตัวกลับเด้ นี่เฮ็ดบุญนี่อันนี้เพิ่นว่าเตรียมตัวกลับเด้นี่ บัดกลับไปเฮาสิมีบุญไปนำมันนะความหมายนั่น อันนี้ ถามพ่อใหญ่เบิดประมาณจักสองล้านนี่มวยมั้งนี่อันซื้อที่นี่ มันก็บ่ไปนำได้บ่ตายนั่น ขนาดเอาเงินป้อนใส่ปากห้าบาทยังเคลียร์ขึ้นมาอยู่ บ่ได้หยังอีหลีและบ่ทันสิได้เพิ่งอีหลีบุญเท่าหันหนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสรู้ว่าปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิหะติปานินังบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้า เพราะฉะนั้นเฮาเฮ็ดบุญไว้นี่ เตรียมตัวไว้ก่อนตายเตรียมกายไว้ก่อนแต่งเตรียมน้ำไว้ก่อนแล้งเตรียมแบ้งไว้ก่อนไปเตรียมใจไว้ก่อนสู้ โบราณเพิ่นสอนไว้ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็พากันเฮ็ดบุญแล้วก็ สมบูรณ์อยู่นิพพานาปยโยโหตุหั่นเด้อ คันขาดตัวนี้หั่นได้บุญเพราะแอแยะ หูจักแอแยะตัว เพราะยิบยิบ ได้น้อยๆ คันสาธุนิพพานาปยโยโหตุได้สี่บุญ เห็นบ่ มันต่างกันอยู่หม่องนี้ได้คนเฮ็ดบุญนั่น เพราะฉะนั้นมื้อนี้หลวงตาปรารภมา สั้นๆซ้ำนี่แหละเนาะขออนุโมทนาสาธุการ ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่พระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทุกรูปตลอดญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย ที่ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนามาโดยเฉพาะถวายสังฆทาน ในวันนี้เป็นต้นหลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรมน้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้วจิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้วแล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลก่อนเด้อ แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าพร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า พระบรมราชชนนีพันปีหลวงน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีเจ้าคุณพระชินีนาถพิราชกัญญาณีตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้าพระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลก อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ จากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตามเนื้อก็เห็นใบหน้าของพ่อของแม่แววตาท่านทั้งสองเมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมาอุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีปัญญาบุตรธิดาลูกหลานครูประชาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวงตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสัมปสัตว์ทั้งหลายขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้รับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ขอญาติโยมทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายเด้อ ที่เป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้ทุกคน ตลอดทั้งญาติโยมสาธุชนทั้งหลายญาติพี่น้องทุกท่านทุกคน ที่มาแล้วนี้ก็ดีไม่ได้มาก็ดีทั่วหมู่บ้านของเราตำบลของเราอำเภอของเราจังหวัดของเรา ทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลกขอทุกฝ่ายจะมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็นเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัตินึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรมขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและขอให้โชคลาภร่ำรวยมั่งมีสีสุขขอให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานตลอดไป ความคิดความปรารถนาใดๆย้ำอีกที่ตั้งไว้แล้วโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรมขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญ เออนั่นแหละจึงสมบูรณ์เอากวดน้ำละพรซะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโส ยถา
วิวัชชัน
ตุสัมภโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย เตกายุโกภวะปิวัตนาสิริสเนจังวุตัง ยิโนจัตตารโอธัมมาวัฏ
ทันติอา
ยุวันโนสุขัง ปาลังเต อัตตลาตาสุขิตาวิรุณาพุทธสัง
เน
อโรคาสุขิตาโหตสัสส
เหิ
ยันติปิชยเส ติทนังลาภังโสติภะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน
โภคังวุ
เตชยสวะสตวะสจายุจชีวเสเตภวันตุเตภวตุสัพพมัง
ลัง
ลากันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส
ทิภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัมพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังราคันตุสัมภเทวตาสัพพสังฆา นุภาเว
นัสทธาโสทิภวันตุเต ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนัน
วัน
ตโนเอวังตวังวิจโยโห ชยาสุชยมัง
เล
อปราจิตปัลลังเกสิเสปนวิโปคะเล ปิเสเกสัม
พุทธ
ตานังอากาปโตปโมตเตสุนาคาตังสุมัง
ลัง
สุปปะตังสุ เตตังสุขโนสุโม โตจะสุเยตังพระมจาริสุ
ปทากินัง
กายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิเตเตปทากินัง
ปทากินา
นิกตวานรพันตเต ปันทากิเน อิมินาปุญญกเมนะอุปัจจยกุณตราจาริโย
กาลจมา
ตาปิตาจยาตกาปิยมะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพระมมาราชายินดาจตุโลกาปาราชเทวตา
มุมิตามนุส
สัจมาจตาเวริกาปิจาสเพสตาสุขิวันตุปุญญานิปกตานิเมสุขันจติเวตังเดนตุเกปังปะเปตโวมะตัง
นาบุญญากรรมเมนะอิมินา
อุเตเจนะจะเกปังสุระเปเจวะตันุปาทานาเจตนังเยสันตเนหินาธัมมายาวานิปานาโตมะมัง
สันตุสัพพทา
เยวายตาชาโตภเวภเวอุจุจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยมินามาลาลปันตุโนกาสังกาตุนจาวิริเยสุเม
พุทธาธิปวาโล
นาโตธัมโมนาโตวรุตตโมนาโตปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโตตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโล
กาสัง
ลาปันตุมัง เย็นเย็นเด้อ <laughs> อาไหวป่า
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ ส วากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
อ้าวสุขกายสุขใจสุขคนสุขคนเด้อ จื่อไว้ได้ยานาบูด
โอ้แดด
อ้าว
โอ้แดดส่องแล้วทั้งคน ก็แดดไล่พอดีบ่แนว
พอดีละอุ่น บ่เป็นหยังดอกพ่อใหญ่ พอดีอุ่น
แดดส่อง พอดีอุ่นหมู
เออพอดีอุ่น <laughs> เนาะ <laughs> อ่านั่งสบายสบายก่อนเด้อ
ลูกกัน แม่ใหญ่บันซ่านมาบวชอยู่นำยังอยู่
แต่ก็
ลูกแม่ใหญ่สมบุญบันซ่าน มาบวชอยู่นำบ่
บรรชาติบ่
เรื่องนี้นี่บ่ ครับแม่ชื่อว่า
ฮะ
แดงชื่อว่าแดง
โอ้ผู้แดงกันบ่ เออ
ได้ยินแต่ข่าว
อืม
บ่
ขยันขยัน
ผมได้สองสองสามปี มาได้สองสามพรรษา
เอานั่งสบายสบายก่อนเด้อ จังค่อยพิจารณา